สบายดีสบายดีบัดสกูสคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ห้วยอยู่ห้อง เพราะว่ามื้อนี้ไอ้นายกับน้องนีน่าน้องเตยกับพามาห้วยมาห้องเฮาก็มาบ่แม่นครั้งแรกเด้อนี่สองครั้งแล้ว มาหาเห็ดอยู่เห็ดกินนี่สิเป็นกองไฟเฮาเนาะนี่
ทุกคนทุกคนข่อยสิมาเสะ
ก่อนสิภาพส้มคลิปก็ฝาก
บวิดมือข่อยคือเก่า
มาดังไฟพี่น้อง
อืมเนาะบวิดมือเพิ่นละซ่านกายหาประเทศ
บ่คักใจ
ดังไฟอยู่นะ เออเอออยู่ป่าอยู่ป่าบรรยากาศก็สิประมาณ
มาดูอัน
คำไพ่ฮ้อนกะโดดน้องได้
อีมือบ่าวนาย ดูแคมน้ำเลยนายนาย
หึ
ตัวไอ้น้าไปนางแคมๆแล้วเขาก็ทีบเพิ่นลงหัน
สิลุกอยู่วะเนาะเอาลงหลุมที่เจ้ากะ เอาไม้ตัวนะเออ
ข้างตะระยงเชิงผ้ากู
เออเออเออตัวนั้นแหละ ดังไฟพี่น้อง
เจ็บเจ็บ
เฮาเฮาดังบ่ติดเด้อก็เลยก็เลยให้เราดัง เฮาบ่เฮาบ่เป็นคนดัง
เออเราเป็นคนดังอยู่
เราเป็นคนดังเราก็ต้องดัง
บ่เหลือ
ตีติดนี่
ยากเนาะดังภายในป่านี่เนาะ <laughs>
สินขี้สินขี้
คืออะไรนะเตย
คือสินขี้นี่แหละ
ดังไฟ ตอนนี้เฮาก็จะ เฮาก็จะเก็บไม้ไป ไปอัน อันใส่นะอะไรเพราะว่าให้มันเป็นถ่าน เพราะว่าลืมถือถ่านมาเด้อพี่น้อง น้องนีน่าเป็นยังน้องนีน่าเออเออ
เป็นหยังข่อยก็เป็นหยัง
เอาถ่านไปใส่ให้มันเป็นถ่าน อยู่ป่าอยู่ดง ดูพี่น้อง
แม่พี่น้องคนดูไปหาเก็บคืนูเก็บหลัวพี่น้อง
คนด
ดุจริงด้วย
มันสิบ่แหมติบ่
เป็นอะไรยากไม่บอก
เขายันปิ้งบ่ได้
ได้เขามันเข้าไป
สั่นสิเป็นฐานเนาะบ่าวนาย
เออเขาจังเคลียร์ออกเอา
มันจะแหมตัวเองแล้วไอ้นายเอ้ย
ให้พี่ปลายยังมาเชียร์พี่
พูนแถวนึงกระดังไฟ
รอดอยู่บนน้องหน้า
ตัดใหม่
ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดโตให้เป็นประโยชน์ เฮาก็สิพานกาบมังหุง เฮ็ดโตให้เป็นประโยชน์ได้บัดนี้
ขั้นคอเลย
ข่อยคือแดกกับปลานี่บ่ได้อ่ะ
เพราะว่า หมูสิหายเฮาถ้าเฮาบ่เป็นประโยชน์พี่น้อง
ข่อยคุ้มแดกอันเขาปากมา
ฮะ
ข่อยคุ้มแดกอันเขาปากมา
มันบ่เป็น เจ้าเฮ็ดบ่เป็น เดี๋ยวล้างมือก่อน
คือจะว่า
เดี๋ยวสิสู้กิน
อัน ยังก็ชื่อว่ายังก็คือจะ
โอ้ย
อ่า
ว่าอันน้ำปลากะคือจะว่าอันใหญ่น่าพี่ได้จังคุมแดกค่ะบ่ได้
ปาด มือ
จัก
มือเก็บได้วะ เดี๋ยว
โธ
พานกาบมังหุง
เสียซอยเดี๋ยวเสียซอย
่โธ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 ่ อันนี้ค่อยแดกเขาบ่ได้พี่น้องให้เบาหน้าพี่มาแดกเขา ล้างมือก่อน
อุ้ยยันกองตกน้ำดิมันอยู่ใกล้น้ำนะ ตกนี่คอยย่าเลยลิ้นโทรศัพท์ ถ้าลิ้นผู้บ่าวแท้บ่ปานนี้ พวกนี้เขาอยากนอนก็จะล้มผู้บ่าวเขาเลยบ่ได้ล้มผู้บ่าวเขาก็บ่อยากนอน
คือบ่ถูก
ฮะ
ถูกติ
ยามัน หอมคือเก่า
เฮ้ยหมดบ่าวนาย นี่
ออก
นี่
อืม
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แฮม
ตกใจห้าสู
ปอกกาบหมักหุ่ง
คิดถึงใช่ไหม อืมคอยแดกบ่ได้ให้เรานายมาใส่
บ่าวนายเพิ่นก็กำลังหยัดปากปลาเนาะพี่น้องเอาเพื่อสิพาหยัดมาส่งหอมพี่น้อง
คุมอันเสียนแดกเลย เสียนแดกปลา
เห็ดยังเนี่ย
ทำประโยชน์สิ
ให้นั่งเผาบาวนายที่ปีปลานะ รถถีบเขาลงคืน
เอาไม่นี่ได้บ่
ล่มเมื่อคืนนี่ไปหาผู้บ่าวแล้วก็ล่ม
นายเพิ่นกำลังยังค่ะ
พอพอพอ
เตรียมตัวจะปิ้งปลา
แบบนี้เลยบ่
แม่นใช่บ่ ให้เป็นอยู่บ่ได้เลยสิเออแบบนี้แหละ
แบบนี้บ่
ลืมเอาตอกมาเนาะ
บรรยากาศกะพาคือหนังมาเหยาะมาแยะหนึ่งมาก
ตอนนี้เราก็คือสิ เฮ็ด ปลาแต่ข้อยก็คือสินั่งท่ากินซื่อๆเพราะว่าเราก็มีหน้าที่อันซอยบักหุ่ง
ตาได้กินเนาะ
อืมนี่ก็ตาได้กินขำ
ปลากะเอามาจากตลาดเนาะพี่น้อง
ตอนนี้เราก็คือสิมายำบักหุ่งสบายดีไหมนะ มันยำบ่ยากเลยเนาะมัน
สบายดี
น้องเตยกับน้องนีนา
สบายดีฮิฮิ
เอ้ยยังก็
เฮ้เฮ้เฮ้ มาเบิกน้องพัสรายามหู
เอาตอนน้อยหรือตอนใหญ่
ตอนนี้ใหญ่
ตอนเล็ก ตอนเล็กตอนเล็กมันบอกเขาเนี่ยเขานั่งตอนน้อยตอนใหญ่นะ
ตำ
มีแต่กระดูก มีแต่เอ็นพูดผิดพูดผิด
ยำบักหุ่งเราก็เป็นหน้าที่ยำบักหุ่งแต่ว่าคือกล้องก็มืดเด้อ
คอยสิพาทุกคนมาเบิกน้องพัสรายามหู
มาปีนปลาพี่น้อง
ยำบักหุ่ง ยำก็ยำแบบยากเลย
เฮากะสิมาเผาพริกปิ้งปลาเนาะพี่น้อง แต่ว่าไผ่นี่สุดยอดความแหมพี่น้องเอ้ย
บ่น่าจะไปใส่
แหมแบบแหมสุดยอดเลยพี่น้อง เฮากะสิมาเผ็ดปลาแล้วแบบนี้ค่ะ คุณพ่อนายก็กำลังไปหาไม้ไม้หลังค่ะ
พอทำให้ดูลูกเอ้ย
อ๋อนักแฮงเลยพี่น้อง
เริ่มแล้วปะเริ่มแล้วปะ ซุกได้นั่นเดี๋ยวเอาไปซุกได้นั่น
สุกอยู่ดอก สุกอยู่ดอกค่ะคุณพ่อนาย
ยำบักหุ่ง
ให้น้องพัสราด้วยตำหุ่งมันเนี่ยเหรอ
ปลากระซองโตเนาะพี่น้อง ตัวหนึ่งกับสิปิ้งพี่น้องใส่ในหีบ
อะไร หน่อยจะได้ไปถูก
สิบพัน
เปลี่ยนมุมก็ดำแฮง
กินแต่เมนูตำเนาะคุณมือนี่เนาะ
คนมักต่ำ
สันสอบตำนะแบบ แบบสี่นะ
ผ่านกินแต่ต่ำ ไปเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ สุดท้ายคลิปเด้อบัดนี้
เป็นอะไรกู เข้ากับมันหนังอยู่ที่ มันหนังริมสระริมห้วย ริมหอง
บรรยากาศกำลังดีเนาะ
เห็นบ่เอง
อยู่อยู่แคบน้ำอะไรมันเย็นเนาะ แบบมันเย็นนะ
เห็นอีหยัง
มาคงหน่วยสิบพัน
เดี๋ยวหน่อยบ่
แต่มันคือของผู้เจ้าค่ะ
มือกล้องพี่น้อง
มือกล้องครับตากล้อง ไปเบิ่งเด้อปลาบัดนี้เด้อสุกแน่นอนบัดนี้รับประกัน รับประกันความแซ่บพอ
ได้กินแน่หรือ
ถ้าพี่ก็ ปานมะฮุงนะปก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  บรรยากาศดีดีครับอยู่ในป่าในดงก็สิทุลักทุเลนิดนึงครับก็ถือว่าเป็นปกติเป็นธรรมศาสตร์ครับกินข้าวป่า กับสาวลาวทีมงานหัวยะ
สิรุดอีกแล้ว
มามากินเลย
จินลุดจินลุดจินลุด เตยเตยเตยจะบาดนะทำทาเป็นมาผิดปลายนะ
แฮมแฮมพี่น้องมาผิดปลานำกันพี่น้อง
แงนี่คนหรือเปล่า
คน
เรียบร้อยแล้วครับให้น้องเพิ่นดูแลครับบัดนี้จะเฮากระทากินเลย
เอามาสิรุดละ
พอแล้วก็เอาตัวหุ่นก่อนลงก่อนที่เอาตัวใหญ่ลงก่อน เอาตัวใหญ่ลงก่อน เอ้ย เอาสู้
ฮอนมากฮอนมากแย่แย่
สีว่างก็บ่ได้
สิทีมลงกับตกขี้ดิน โอ้ยฮอนเลยพี่น้อง
เฮ้ยสินเพิ่งวับวับครับ
เรื่องมันเกลียด
ของเตยสาวลาวครับมื้อนี้เป็นถือว่าเป็นเจ้าภาพได้มื้อนี้เจ้า มาสวนมาหน้าเจ้าได้นี่เอาตัวนี้มันจังนั่นๆตัวมันจังมันจังแข็ง
นี่เฮาก็ปิ้งตอนนี้เฮาก็ปิ้งอยู่
โอ้ยพอสิง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยแบบ เออคืออยากง่ายจริง
ยกมือขึ้นดู
ได้ยกมือขึ้นนี่
โอ้ย นี่นี่ตัวนั้นเออ
ใส่ผงชูรสนิดนึงใส่ลายใส่ลายมาสั่น ให้ปรุงเลยบ่
อืมตรงนี้
บ่วงบ่มีนะเฮ้ย
เบื่อให้กัน นี่พี่น้องอันนี้
แก้
กระเทียมนี่สิบพันแม่นบ่
แห้งแห้ง
ใส่สองเงม
บึ้ม โดดน้ำกันเลย
เออ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นคอมาว่าน้องนีน่าว่าซั่น ไปถ่ายคลิปปิ้งปลาแล้วก็ตำบักหุ่งที่แคมห้วยให้อ้ายเบิ่งได้บ่
อู้คักเด้
ข่อยก็มาถ่ายเลยเด้อทุกคน กับเพื่อนๆ
บ่บ่เดี๋ยวจะไปล่างหมกน้ำหมกเล่นก่อน
ข่อยเป็นคนหนึ่งที่มัก
สิพาเดี๋ยวน่ะ
กินมักเล่นแหน่เด้อ สิซิมให้เบิ่งนะ
จะเสร็จยังเนี่ย สิไปเอาหมกเล่นไทยนะ
อื้อหือ แบบนายก็คือ สารวุ่นกับการปิ้งปลา
เสียงกิน
กินหมักลิ้น
เจ้าจะใส่ก็ได้น้ำไปเลย
มาจะปรุงบ่
ใส่นี่ไว้ซื่อๆเอาหมกหน้าใส่เวลาก็หมกเล่นมันหลาย โอ้ย
ดีเนาะอะไรอย่างมาก็ดีกัน อู้นี่นะโซ่
ให้นายตำเออให้นาย ให้นายตำบ่เนาะเราว่าว่ะ
ว่ามื้อนี้เฮาใช้โตโซ่ฝีมือ ให้สามสาวโซ่ฝีมือในการตำอยากเห็นสาวๆตำมันสิเป็นอะไรมันสิแซ่บอยู่บ่ เอ๊ะ ถือกล่องเฮ็ดจังเด้ง
ถ้าปลาเฮาสุกก่อน
แม่นบ่ทำปลาสุกกันเนาะค่อยตำเนาะพอดีเนาะคนๆแล้วกินแล้วเนาะ กินอะไรมา
เฮ็ดบ่ได้ก็ได้ให้มันสุกไวที่สุดบ่
แม่นแล้ว ก็ได้มันสุกไวสุดเออเอาเลย เอออุ้ยแบบงามเลยบัดนี้
อ้าพี่น้องเรื่องคักอะไรบ่นี่
เอ้ ยมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
จะได้กินข้าวแล้วนี่
งามเลยแบบงามเลย เดี๋ยว
นี่น่าตำมะฮุง
ยามส้มเฮ็ดแนวใด
ปิ้งปลา ว้าว
พี่น้องแบบ
มันมัน ปลาโตบักใหญ่นะ สู้ไปเนาะ
แซ่บพี่น้องแคทแขว มันอย่างอ่อนเลย
นั่งเจ็บเลยนะ ได้สินกันตัว
กินข้าวป่าคือสุดยอดเลย
ในใส่เกาะกองเจ้า
ตัว เออ
นี่พี่น้อง
นะถือไปหันละถือนั่งเจ้าคอยหันละ
เพราะว่า จับลงแล้วมันง่อยลงนี่น้องพี่น้องเพราะมันเป็นคอย
อืม
อย่าว่าวันหนังบสุภาพเด้ออยู่ในป่าในดงอือ
กลับไว้
อย่าว่านางสุภาพเด้อพี่น้อง
โง่
หนึ่งสองสาม
อือ
เอากล่องนั้นเนาะ
ฮะ
กล่องนั้นเนาะ
แต่
ข้าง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 
มันนอกอะไร
อือหือ
อะไร
กลัวมาเบิดพี่น้องเลย
อืมเอาไหม
มันอยากล่ม แสบ
มันพริกติด
อือหือ
อยู่หันละอยู่หันละ
เนาะ
มันจะเข้ากล่องเขามันคือกล่องเขา
อืม
อยู่นำกันมันตรงกันมันเลี้ยวไปมันคือเลี้ยวกล่องอันเดียวกันเลย เออ
นี่พี่น้อง
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเด้อ อุ้ยเอาไปให้เจ้าที่เพิ่นหรอวะ
โอ้ยน่ากินเลย
กินแล้วก็ป้าป้าไปโลด
เอาตัวพุ่นกันเลยเนาะเออปะไว้กันเลยไปใส่ใบตองไปใบหนึ่งไป
ใส่ใบตองแล้วก็ตำหุ่งเอาน้องเข่าป้าป้าไว้
อืมไป อืม แล้วเบิดทางกันเลยเนาะ
เด้อจะถีบทางมั้
เออกินข้าวน้ำกันทุกทุกคน ที่เจ้าทางเขาจะท่วมจะถามลูกหลานมา เฮ็ดคลิป
โอ้ยเปลี่ยนบันหนังกับพี่น้องจากล่ม
ไม่ใช่ไปยังลมอ่ะ
มันยังหอยลง
นี่น่าไปอันนั้นบะ เป็นเจ้าที่ปะ
แม่น
อืม
นี่พี่น้อง ตั้งชื่อนางไว้
สอง
เป็นไง
ก็เอเลยนะ
อันนี้ก็สองคน ยัง
ปีเดินปะปีเบอร์เดินปะอ่ะ
ยังบ่ได้ปิดเลยนะกล้องตัว
เลือกเอาเองไง
เอาคือบ่ใส่หมวกไปเนี่ย
ไม่ใส่
มืดมัด
เมื่อกี้นี่ห่างหาหายจากที่ บันนี้หายเจ้าหน้าเด้อบันนี้
อืม
แซ่บบ่น่ะ
อร่อยแค่ ผู้นั้นกินหัวผู้นี้กินหาง ห้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
บ่ได้กินข้าวกินแต่ตอนซีนบ่อยากข้าว
มากับน้องผัดสลาน้องนีน่า
กินข้าวอิ่มแล้วมื้อนี้เราก็มากินข้าวอยู่ป่าอยู่ดง สำหรับคลิปนี้เราก็มาป่ามาดงมากินข้าวอยู่ป่าอยู่ดงสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย